อีนี่พี่น้องกบเก่า พูน พูนบักเอฟบักเอฟกบเก่า กบเก่าพี่น้องกบเก่าพูนพูน หวัดดีครับพี่น้องหวัดดีช่วงเช้าครับผมมื้อนี้หนุ่มบ้านป่า พาพี่น้องมายามตุ้มกบครับผมหลังที่ใส่ครับผมแต่ว่าตอนใส่บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่าหนุ่มบ้านป่ามาผู้เดียวมันเฮ็ดยากครับผมบ่มีคนถ่ายให้เนาะ ครับ นี่แหละก็มายามแต่เด็กๆครับผมรถกับบ่ทันดับเครื่องครับผม เพราะว่าสิพาพี่น้องมายามหลังแรกเลยครับผม แจ๋น้องสาครับแจ๋น้องสา ลองเบิ่งเขาสิหมานบ่ครับผมนี่หลังแรกเขาเนี่ยพี่น้องนี่เห็นอยู่ขาวๆเฮ้ยเนี่ยเบิดอยู่พี่น้องเนี่ยเบิดกบเก่ามาจักดอก รถกับบ่ทันดับเฮ้ยอีนี่พี่น้องกบเก่า พูน พูนบักเอฟบักเอฟกบเก่า กบเก่าพี่น้องกบเก่าพูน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  เจอแล้ว หลังแรกแห่งมันพี่น้อง เบิ่งมันสิใหญ่ซ้ำไหน มาเอามาใส่โยนทางครับผม โอ้โหบักเอฟบักเอฟพี่น้องบักเอฟบักเอฟ โอ้ตัวใหญ่ดีครับผม พระเจ้าจะแนมน้ำ โอ้แบกเอฟเอฟจับจังไหนละบาด บักเอฟบักเอฟ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตครับผมหักขาก่อน หักขาก่อนพี่น้องหักขาก่อน เฮ็ดยากบาดบ่จักมือบ่จักหยังบาด เอฟโอ้ ลืมต้องเอาใส่หัวเดี๋ยวหนุ่มบ้านป่าเอากล้องใส่หัวก่อนพี่น้องมันสิหลุด โอ้ยหนุ่มบ้านป่าอันลืมถ่ายตอนอันพี่น้อง ตอนหักขาเกือบมันหักขายากครับผมจนเอาสันผ่าตีเอาหุ่นละครับผมพุ่นบักเอฟเลย กบเก่าข้างหลังแหลกเลยครับผมนี่นาน แบบตัวใหญ่เลยนี่หักขาบ่ได้เนาะลืมถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับผมหลังแหลก เอามันน่ะละมันน่ะละ มาครับผมหลังที่สองติดๆเลย นี่นะครับหลังที่สอง ฮะ ของเจ้ากับเขาเอาเจ้าใส่อยู่หันซะบ่ เขาว่าอยู่ของผู้ใดว่าอยู่หันอันอยู่อันน่ะ อยู่อันอยู่อันนั้น มาครับพี่น้องมายามใส่น้ำพอใหญ่เพิ่นมาใส่น้ำก้นคือบ่น้องเพิ่นเห็นน้องนุ่มบ้านป้านี่ครับหลังหนึ่ง เอ้าแต่ว่าคือเหี่ยเบิดอยู่ เอ้า มันเอียงกินมันหมาเลี้ยงข่อยบ่บาดนี่คือ บ่ถือครับหลังนี่ สงสัยหมาเลี้ยกินเหยื่อห้องนุ่มบ้านเหยื่อนุ่มบ้านป่าเว้ย มาครับผม ยามติดๆกันไปเลยหลังที่สอง นี่มองหน้ามึงหึ่ม อ้าวหลังนี่ก็เหยื่อเบิดได้บาน เอาเลย อีหยังกินมาหมามาเรียกกินเหยื่อบ่แนวนี่เนาะ คือบ่ถือกเหยื่อเบิดอยู่ มาพี่น้องครับผม หนุ่มบ้านป่าตุ่ม10หลัง นี่อีกหลังหนึ่งอยู่นี่นี่ สายยาวไปเลยครับมันสิได้กบเก่าตัวเดียวนี่บ่ นี่สงสัยใส่แปนหมาเลียกินเหยื่อครับผมนี่ หลังนี่ก็บ่ถือ เหยื่อยังคือเก่าอยู่เนาะ ห่วย บ่ถือครับผม หมาเลียกินเหยื่อของหนุ่มบ้านป่าบ่วะ มันใส่แปน เอาไว้นี่ซะก่อนยังมาเอาครับผม เนี่ยเบิดไปแล้วสี่หลังตัวนี้ โอ้ยมันสิได้กบเก่าตัวเดียวนี่บ่เนาะท่านเนาะ ครับผมบรรยากาศยามเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ หนุ่มบ้านป่าเอากล้องโกโปรถ่ายครับผม นี่หลังหนึ่ง หลังหนึ่งคือบ่ถือวะ ห่วยมันกบมันบ่ถือหรอบ่ คือบ่มีได้กระปูครับผม โอ้ยได้กระปูได้กระปู คือเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นใส่ตุ่มอะไรเพิ่นหนุ่มบ้านป่ามาใส่น้ำก้นเพิ่นบ่เห็นครับผมเพิ่นใส่ตุ่มแบบ เป็นพลาสติกเป็น แบบมันไตเขานะครับผม แต่ของหนุ่มบ้านป่านี่ใส่แบบเป็นสาวน้อยตกน้ำครับ ห่วย เบิดไปละสี่หลังพี่น้องเอ้ยเขาถ้าได้กบตัวเดียว ฝากตอนเด้อพี่น้องครับผมผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทย เสือก็ยังอยู่เด้อเสือผู้ใดอยากได้เสือครับผม หมันตะลังแหลกบ่หรือหม่องนี้มันใส่เปลี่ยนบ่ อยู่นี่เพิ่นว่าเพิ่นมาใส่หนุ่มบ้านป่าไว้น้องเพิ่นเพิ่นข้ามไปใส่ทางพุ่น เพิ่นได้เข้าสามตัวมาหลังนี่ แต่หลังนี่คือมิดแท้ซั่นดอก เลื่อนไปเข้าของพ่อใหญ่เราเบิดแล้วบ่ คือบ่เต้นบ่หยัง เอามันบ่กินเว้ยโอ้ย มาใส่น้ำก้นเพิ่นบ่เห็นเนาะ โอ้ยตุ่มหนุ่มบ้านป่ายังอีกหลังวะ อยู่นี่ยังสองหลัง ไปยังติดตามไปครับเฮาสิมานบ่มื้อนี้ มาครับอีกพี่น้องหลังหนึ่ง โอ้ยเหงื่อคือเบิดอยู่มันคือบ่ถึก หมาบ่กินพี่น้องมีแต่หมาแล่นน้ำก้นเราอยู่อยู่พุ่น ก็คือจังเป็นอันนั้นพุ่นเอาได้ตัวหนึงครับผม ตัวน้อยๆนึงดอกตัวนี้ นี่พี่น้อง อู้ยคือมีเท่านี้วะ โอ้ยสิมันสิได้กบตัวเดียวบ่เนาะบ่เนาะเนี่ยเนี่ยเนาะพุ่นเต้นต่ำมาเติ้งๆแล้วพุ่น เอาคือเบ่งกล้าม แม่ตัวเดียวครับผม เด็กแรกคืออยู่ โอ้ตัวนั้นจนหักขาบ่ได้เว้ยกบเก่าเจียลงสา อ๋อ สองตัว อีกหลังหนึ่งครับผมหลังสุดท้ายของหน้าทงนี่ ถือบ่น้อ มีแต่เหยื่อเบิดแม่ ว่าได้ตัวหนึ่งครับพี่น้องได้ตัวหนึ่งอู้เข่าสองเข่าสอง แสดงว่าหมาบ่กินอันนี้ของหนุ่มบ้านป่าแล้วนี่ สองตัวครับผม แสดงว่าหมาบ่กินของหนุ่มบ้านป่าครับผมพุ่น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 เต้นต่ำแล้วครับผม นั่นนั่นนั่นเอาปลดใส่ของก่อนพี่น้องปลดใส่ของก่อนมาเป็นแปลนก่อนห้อง โอ้ย หมาเลี้ยกินเหยื่อบ่ไหวบ่ไหวแบบนี้ขนาดเบิ่งที่ละขนาดมันถือมันยังบ่เบิดครับผมเหยื่อน่ะ แสดงว่าหมาเลี้ยกินของหนุ่มบ้านป่ามันใส่แปลนเนาะ นั่น นี่ครับผม นี่ พอได้ต้มอยู่ดอก หน้าทงนี่มีหมาไว้บ่ไหวบ่ไหว คันบ่หมาบ่เลียกินเหยื่อนี่สิคืออยู่ครับผม หมาเลียกินเหยื่อก่อน นี่ครับผมอีกแต้มหนึ่ง ยังอีกสองหลังครับแต่ว่าใส่หน้าคนละทงทงคือสิคักอยู่หนุ่มบ้านป่าจึงว่าจึงติดตามกันไปครับเพราะว่าหน้าทงน่ะคนบ่ค่อยลวงของกันปานใดเนาะ คนบ่ค่อยเข้าใกล้ จังไปเบิ่งครับเฮาสิหมานบ่ มาครับพี่น้อง อีกสองหลังสุดท้ายครับผม ตุ่มหนุ่มบ้านป่ามา10หลังครับผม โอ้ยขนาดมันสิได้หลายอยู่ครับพี่น้องหมาอยู่เถียงหน้าเพิ่นเรียกกินเหยื่ออัน เหยื่อหนุ่มบ้านป่าก่อนเนาะครับผมขันหลังเด่นบ่ถือแต่เก่าเหยื่อมันสิค้างเนี่ยครับผมนี่มันเลียกินจากหมองมันอันหมองที่ใส่เหยื่อหน้าครับผม นี่ละไม้เด็ดไม้เด็ดครับพี่น้องสองหลังสุดท้ายนะเพราะว่าหน้าทงนี่เขาจะบ่ค่อยมาลวงของกันครับผม เพราะว่าบ่ค่อยมีคนมาใส่ครับผมสิหมานบ่ครับยังติดตามกันไปครับผมหนุ่มบ้านป่าสิเอาตุ่มหนุ่มบ้านป่าว่างไว้นี่ก่อนดอก มาถ่ายผู้เดียวมันยากโอ้กบตัวนั้นเดี๋ยวหอดบ้านสิให้เบิ่งหรอกครับผม นี่แหละบรรยากาศยามเช้าบ้านเฮาพี่น้อง แดดกำลังมาตอนนี้น่าจะเป็นเวลาประมาณโมงหนึ่งครับหนุ่มบ้านป่าบ่ได้โทรศัพท์มานำเนาะ เบิ่ง ลองเบิ่งก่อนนะใส่โกโปรใส่หัวได้บาดพี่น้อง ปรับระดับดีๆก่อนครับผมเอา นี่หลังหนึ่งวานอยู่นี่อยู่เห็นตะห้อยอยู่หนุ่มบ้านป่าลงหมู่บ้าน ฮะ นี่ครับสีฟ้าๆนี่ มีรุ่นมีรุ่นพี่น้องมีรุ่น โอ้ยน้ำคือยังขอนอยู่เนี่ยคือยังคือเก่าระบาดเนาะน้ำคือยังขอนเอาเจาะดีอยู่ ฮะถืออยู่พี่น้อง สองตัวครับผมเขียดโม่ นี่ นี่ เป็นไดเป็นไดเป็นได นั่นเห็นบอกครับผมขนาดมันถือได้กบเบิงเดียวน่ะเหงื่อมันก็ยังข่างอยู่เก่าเนาะเนี่ยครับเนาะนี่ขนาดมันถือเนาะ มันก็ยังข่างอยู่เก่า เสร็จออกก่อนพี่น้องมันสิมินมือนุ่มบ้านป้า นี่ขนาดมันถือมันก็ยังข่างอยู่เก่าครับผมแสดงว่าตอนนั้นหมากินครับผม ทราบจากประสบการณ์กับหมากินตอนนั้นเนี่ย หลุดซะเนาะมันแหงหน่อยเนาะ บาดนี้เอามือบายเงี้ยแล้วก็เสียมือไปบายกล้องอีกก็บาดพี่น้องโอ้ย แนงแนงใส่กันอยู่นี่ล่ะ เอามาหลี่ยังอยู่นี่มันแหงอึด นี่ ครับผม เอาหาขาคนก่อน นี่ หนึ่งแต้มพี่น้องหนึ่งแต้มบ่รอดอกแต่ว่าหากินมัน บ่มันเรื่องเดียวคือเรื่องผู้สาวล่ะพี่น้องเอ้ยหนุ่มบ้านป่า หายากอยู่ครับ มักไผเขาก็บ่มัก จักเป็นน้ำหยังล่ะ ฟ้าเขาแต่งให้มาแนวเนี่ยคือ คันใดเมียก็สิบ่ได้เป็นแนวนี้เนาะเอาไว้นี่ซะก่อนพี่น้องหนุ่มบ้านป่าสิพาย่างไปพี่ คันใดเมียก็สิบ่เป็นแนวนี้ดอกคือ ก็สิบ่ได้หากินดอกคือพี่น้องเอ้ย เอาเสละน้ำสิล้างมือก็บ่มีบัดนี้ ไปบ่ต้องล้างมัน บ่ล้างกับใบกล่องก็คือสิมินอยู่เด้ แนงๆเลย ว่าเป็นซีนดอดหนัง เอาแบบบ้านๆนี่ล่ะพี่น้องขี้เผานั่นโกโปรตัวเดียวเรียวๆว่าได้จัดฉากจักหยังเนาะ ไปหนุ่มบ้านป่าสิพาอีกหลังหนึ่งครับผมหลังสุดท้าย กบเก่าตอนแต่ที่ได้บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งตอนหักขาจับขึ้นมาเดี๋ยวจึงไปเบิ่งครับ สิเอาผลงานให้พี่น้องเบิ่งชัดๆอยู่ดอกฮอดบ้านฮอดซองก่อน ผู้ใดเบิ่งอยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์คุยกันเด้อพี่น้องคือฮอดบ้านเฮาอยู่บ้านเฮาก็ นี่แหละบรรยากาศก็ได้ ซ้ำบ้านเฮานี่ล่ะ หนุ่มบ้านป่าก็ ยามนี่ก็หากินตามฤดูกาลครับผมส่วนมากก็สิไปทั้งปืนหลายกว่า จักหน่อยก็สิยิงปลาแล้วครับผมบัดนี้ เข้าฤดูกาลยิงปลายิงปลาแล้วก็ยิงหนูครับตามวิถี ยามฝนก็ใส่เบ็ดใส่ก้างหาจอบนกเรื่องกินของไม้พุ่นล่ะ จังซี่ล่ะ วิถีชีวิตผู้บ่าวไทบ้าน คือสิบ่ได้เมียดอกหนุ่มบ้านป่าเบิ่งเจ้าของนั่นล่ะบ่ได้ก็สิ บ่เอาดอกครับผมอยู่แนวจังซี่ล่ะ เฒ่ามากก็ให้ลูกให้หลานพุ่นล่ะเลี้ยงเอามูลเอามั่ง หรือว่าแพ้เขาตั้งแต่กางเกงขาดหำแล้วบ่พี่น้องพุ่นเขาเลยบ่มัก <laughs> มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับผมนี่หลังหนึ่ง มีรุ่นพี่น้องมีรุ่นมีรุ่นมีรุ่น เดี๋ยวหนุ่มบ้านป่าเอาโกโปรใส่หัวก่อนเด้อ เอาแบบเรียวๆอีกแล้วฮะ มีรุ่นพี่น้องมีรุ่นหลังนี่ เพราะว่าเงือนเบิดเนาะ อีหลีเต้นแล้วน่าจะสองตัวพี่น้องน่าจะสองตัว พุ่นเนี่ยนั่นเบิ่งที่ละครับผมขนาดกบมันกินเนาะ เงือนก็ยังข้างอยู่นี่น่วมมาเกี้ยงเบิดมีแต่หมาโดนเลียเลียเงียหนุ่มบ้านป่า โว้ย คือมีแต่กบหน่อยน้ำคือยังว่าเด็ดๆอยู่คือบ่ถือแต่กบหน่อยตัวเดียวพี่น้อง โอ้ย เอ้า เกือบเป็นบ่ใส่หลังหันเขาสั่นก็สิบ่ได้กบเก่าเลย ไป หอดบ้านหอดซองหนุ่มบ้านป่าจังสิเอาผลงานพี่น้องร่วมเบิดทั้งเบิดให้เบิ่งครับผม ครับพี่น้องหนุ่มบ้านป่าก็หอดเฮือนแล้วครับพอดีแม่เราก็มาจ่อเบิ่งว่าสิมานบ่
เออ
เอ้านี่ล่ะแม่เทดูแม่
หลายหลายบ่วะ
โอ้ยจักแล้วเบิ่งเอาตัวเนาะ
เออหลายหลายบ่โอ้คือกบตัวใหญ่เถอะหำ
เอามันอะเต้นเอาอยู่ข้างทางเขาว่าเขาบ่ใส่
โอ้กบตัวใหญ่กบเก่าเลยนี่คืออ๋อตัวใหญ่เถอะวะ
นั่น ครับพี่น้องตัวนี้แล้วมันใหญ่ใส่เบิดแล้วบ่
เบิดละตัวนั่น
หมาเลี้ยกินเหยื่อเนาะเขาคือสันก็สิหมานกว่านี้อยู่นี่ครับผม นี่ล่ะเนาะ มันก็พอได้อยากพอได้กินนั่นล่ะพี่น้องคันหมาบ่เลี้ยกินเหยื่อหนุ่มบ้านป่าก็สิได้อันนั้นอยู่
โอ้กบตัวใหญ่ตัวเนาะหำเนาะ
ตัวนี้บ่ได้ถ่ายตอนหักขาครับผม หนุ่มบ้านป่าเรากดกล้องโกโปอยู่หัวน่ะนะมันเป็นจังหวะถ่ายรูปซ้ำผมบ่ถ่ายวิดีโอให้ก็เลยบ่ได้เห็นครับหักขาบ่ได้ครับจนได้เอาผ้า หักขาเอาเตียวครับผมนี่แหละ ประมาณนี้แหละครับผมพี่น้องพอได้อยากได้กินพอได้ต้มเช้าใครก็บ่ไปเนาะ ครับผมไปหนุ่มบ้านป่าสิไปหาตัวนกเขาก่อนมาครับผมเพราะว่าลืมหยังเกาะลืมอิหยังเกาะลืมไม้ค้ำขาปืนไว้หั่นก็เลยสิไปเอามันสิเสียเที่ยวก็เลยสิไปตอนนกจะข้าวสร้างกินข้าวเช้าซั่นดอกนี่ล่ะ
อืม
ฝากตอนน้ำครับบรรยากาศ
อืม
กันมากกะติดตามนะไว้น้ำเนี่ย
เออ
ใจไว้น้ำเนี่ย
โอ้กบตัวใหญ่เนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แม่ไปต้มให้เขาเด้อเขามาแต่ยิงนกเขาสิไปอัน
เออสิต้มให้อยู่ดอก
อิหยังเกาะ มาแต่ยิงนกเขายังสิไปอัน มากินข้าวนะสิไปยิงป่าต่อ